ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่นอกจากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วยังสามารถลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของข้าราชการตำรวจได้อีกด้วยค่ะพาไปดูบรรยากาศของการฉีดวัคซีนน้องๆในช่วงอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีในจังหวัดยะลากันบ้างก็ต้องบอกว่ายังคงมีพ่อแม่ผู้ปกครองนำน้องๆเข้าไปใช้บริการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดยะลาค่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงค่ะ วันนี้ศูนย์บริการสาธารณสุขทนวิถีเทศบาลนครยะลาก็ได้เปิดจุดฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาส้มเป็นสูตรสำหรับเด็กที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีให้แก่เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า และ หก ซึ่งเป็นโรงเรียนรัฐและก็เอกชนในเขตเทศบาลนครยะลาในวันที่ สอง จำนวน เก้า โรงเรียนมีนักเรียนค่ะเข้ามาฉีดวัคซีนกว่า แปดร้อย คนบรรยากาศต้องบอกเลยว่าเป็นไปอย่างคึกคักมีทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองและก็คุณครูค่ะที่นำลูกๆและก็เด็กๆเนี่ยมาเข้าคิวทางคณะครูก็ได้มีการตรวจสอบรายชื่อแล้วก็รอบุตรฉีดวัคซีนจนเสร็จโดยเด็กๆแต่ละคนค่ะก็จะถือบัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงหนังสือยินยอมจากผู้ปกครองมาให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนตามขั้นตอนทางด้านเด็กๆทุกคนต่างก็มีสีหน้าที่ตื่นเต้นบางคนก็กลัวเข็มค่ะกลัวเจ็บร้องไห้ก็มีด้วยนะคะโดยทางคณะครูก็คอยพูดปลอบจนเด็กๆค่ะฉีดเสร็จพอฉีดเสร็จก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนมดกัดเท่านั้นค่ะสำหรับการฉีดวัคซีนให้กับเด็กก็จะมีขึ้นอีกหนึ่งวันนะคะที่โรงเรียนอนุบาลยะลาในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นอกจากนี้ค่ะทางโรงพยาบาลยะลาเองก็ได้เปิดจุดฉีดวัคซีนให้เด็กๆแบบ walk in ด้วยค่ะก็ผู้ปกครองสามารถพาน้องๆไปกันได้ที่โรงพยาบาลยะลาและศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองค่ะถนนผังเมืองสี่ซอยยี่สิบสี่ในวันเวลาราชการค่ะในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดยะลาข้อมูล สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจังหวัดยะลาจำนวน ยี่สิบสอง ราย แล้วก็ป่วยสะสมค่ะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย สะสมเสียชีวิตคงที่ สิบเอ็ด รายค่ะ